สวัสดีครับ ผมบุญจากเพจรับปลูกไผ่ทั่วประเทศนะครับ วันนี้มาขึ้นไผ่ซางหม่นครับ เดี๋ยวไปลงงานปลูกให้ลูกค้าที่จังหวัดลำพูนครับผม ตอนนี้มาถึงพื้นที่ปลูกไผ่แล้วนะครับ
ไปผลเชือก
เดี๋ยวผมจะให้ดู
อ๋อ
พื้นที่นะครับผม นี่เป็นพื้นที่นะครับ อยู่ที่อำเภอลี้นะครับ จังหวัดลำพูน เป็นลักษณะขั้นบันไดนะครับ วันนี้แดดดีมากเลยครับดู <laughs> ดินจะเป็นแบบเป็นกรวดนะครับเนี่ย เป็นกรวด บนดิน นี่เป็นขั้นนะครับ ขั้นบันไดหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกขั้นนะครับ ข้างบนปลูกไผ่ตงนะครับ ข้างล่างปลูกไผ่ซางหม่นครับผม ตอนนี้ก็ปักหลักนะครับ หาพื้นที่ที่จะปลูกไผ่นะครับ เดี๋ยวเราวัดแล้วก็ปักไม้หลักครับผม เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ปลูกไผ่ตามหลักที่เราวัดไว้นะครับ ไผ่ตงตรงนี้ปลูกหกคูณหกเมตรนะครับ แต่ว่าผมปักแบบสามคูณสามไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะล่องที่เหลือเดี๋ยวจะแซมกล้วยนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็ ปักหลักไม้แล้วนะครับ ปักแบบสามคูณสามเมตรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะปลูกไผ่แบบหกคูณหกเมตรนะครับ แล้วก็ ระหว่างนั้นก็จะแซมกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะครับ เดี๋ยววันนี้แดดเปรี้ยงเลยครับดู
ไปเลยครับทุกคน
มาตรงมา ตรงมาเลย
เอาไผ่ไป รดน้ำก่อนลงปลูกนะครับ
ปล่อยปั๊บเลยแล้วหมอ
ปล่อยนะดีดมาเลยนะ
ไปตรงซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยโอเคคืนตรง
เนี่ยเดี๋ยวตักน้ำราดนะครับ
ไป ตรงตรงไปเลย
ตรงมาตรงมา
ลากเลยลากเลย
วิ่ง
เอาเลยราดเลย
แก้ว
มือควักฝนมันหมดงานปุ๊บ มือควัก ต้องหยุดเมื่อวานเนี่ย
เอาหน้าหน่อยเว้ย
นั่นแหละนั่นแหละเออ
หน้าหน่อย มือดีครับทุกคน กระดูเอาแล้วครับ คนมาสักห้าหกคนทำอยู่คนเดียวนี่ ชอบคำนี้จังเลย
นั่นแหละ
นี่ ข้างบนข้างบนใบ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 
ใบไม่ต้องใบไม่ต้อง
ใบใบไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเอาดิ
ตอนนี้รดน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขนไป ลงตำแหน่งที่เราจะปลูกนะครับ เอาไผ่ลงตามจุดนะครับตอนนี้
ล้มอะครับทุกคน
ไม่เป็นไร
ตอนนี้เริ่มเจาะหลุมแล้วนะครับ นี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ ใช้รองพื้นครับผม
ลม ลมดีครับ
แดดร้อนน่าดูเลยครับเนี่ย สุดยอดเลยครับวันนี้อากาศ
ลากครับ ยาวถึงเชียงใหม่นะครับ
เชียงใหม่อะไรเงี้ยแหมการคุย
อยู่ลำพูนเนี่ย เอาซิเอาซิ
ตอนนี้ก็ ฝนทำท่าจะตกนะครับ ลมเย็นเริ่มมาแล้ว
อืม ลากก็ไม่ค่อยจะออก
ตัวนี้เป็น ไผ่หกยักษ์นะครับ เอาไปรดน้ำมาฮึบ โอ้ย ครับ อันนี้เป็นซางหม่นนะครับ เป็นกิ่งตอน เนี่ยแข็งแรงครับไผ่ชุดนี้สุดยอดครับ นี่ครับดูครับ เนี่ยแข็งแรงเนี่ยไม่ลากลงลาก ตอนนี้เดี๋ยวเอาไผ่ซางหม่นนะครับบนรถไปรดน้ำก่อนนะครับจะได้ชุ่มๆครับผม ตอนนี้ก็เจาะหลุมรอแล้วนะ นี่ครับ ไปรดน้ำก่อนครับราดน้ำช่วยนะครับจะชุ่มๆ เอาไว้ชุ่มกันเลยทีเดียว ราดเข้าไป เอาอีกเอาอีก เอาอีก แล้วเอามารดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะครับก่อนลงปลูกครับผม เผื่อเผื่อว่าฝนไม่ตกนะครับก็ยืดอายุได้เป็นอาทิตย์นะครับ รดน้ำเสร็จแล้วก็ยกไปไว้ตามจุดนะครับที่เราจะปลูก เดี๋ยวเอาไป รดน้ำเพิ่มนะครับ อันนี้ชุดที่รดน้ำมาแล้วครับกำลังไล่ปลูกอยู่ครับ โชว์ก่อนโชว์ก่อน โอเค
เดี๋ยวเข้ากล้องสักหน่อย
กล้วยน้ำว้านะครับ ตอนนี้ปลูกไผ่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอากล้วยน้ำว้าลงต่อนะครับ ตัวนี้เป็นกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะครับ สองร้อยต้นครับผม อยู่นู้น ตอนนี้ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ทั้งกล้วย อันนี้กล้วยนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะครับ ฝนกำลังจะตกเลยครับ ปลูกเสร็จฝนตกเลยหนูตกอยู่ตรงนู้นนะ นู่นนะครับกำลังมานี่ครับ ต้องรีบถ่ายก่อน สนใจปลูกไผ่ติดต่อสอบถามก็ได้นะครับ ไผ่ซางหม่นแล้วก็รับจัดหาไผ่ทุกชนิดนะครับ ไม้ผลไม้ป่าก็ รับปลูกด้วยนะครับ แล้วก็กล้วยครับกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยหอมเลยครับหาติดไปได้ครับผม